หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์
เปิดแผนเด็ดหัวเขมรค่ะยึดตาควายคืนระดมปืนใหญ่ส่ง F สิบหก ปูพรมเปิดทางทหารราบเข้ายึด สิบห้า นาทีจบแน่ค่ะ เปิดแผนเด็ดหัวเขมรค่ะยึดปราสาทตาควายคืนให้ไทยค่ะส่ง F สิบหก ทิ้งบอมทางอากาศปูพรมเคลียร์พื้นที่เปิดทางให้ทหารราบเข้าตีค่ะ สิบห้า นาทีจบแน่ค่ะ จากกรณีที่พลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีปราสาทตาควายที่ตอนนี้ทหารกัมพูชายึดครองตัวปราสาทค่ะโดยพลตรีวินไทยค่ะยืนยันว่าตอนนี้เรายังไม่เสียปราสาทตาควายค่ะแต่หลังเกิดการปะทะไทยยังไม่ได้เข้าไปควบคุมค่ะหรือไปใช้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนช่วงที่ผ่านมาค่ะเพราะในข้อตกลงหยุดยิงถูกระบุไว้ว่าหากใครยึดครองอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นค่ะยืนยันว่าบริเวณพื้นที่ตัวปราสาทตาควายเท่านั้นที่ทางทหารกัมพูชายึดไว้บริเวณโดยรอบค่ะยังคงมีทหารไทยตรึงกำลังค่ะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ทหารทั้งสองฝ่ายยังคงเผชิญค่ะหลายพื้นที่รอบปราสาทตาควายจากเดิมที่อยู่ในการควบคุมของกัมพูชาตอนนี้ทหารไทยเข้ายึดครองได้มากขึ้นค่ะโดยตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินเรื่องเส้นเขตแดนหลังจากนี้ค่ะในที่ประชุม เจ บี ซี จะมีการนำเทคโนโลยีไลด้าค่ะเข้ามาช่วยเป็นหลักฐานในการชี้วัดนะแล้วก็ยืนยันว่าหากยังไม่มีการชี้วัดเท่ากับว่าทางประเทศไทยยังไม่ได้มีการเสียปราสาทตาควายค่ะต่อมาค่ะทางด้านสำนักข่าวอมรินทร์ทีวีค่ะได้ไปสัมภาษณ์พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ค่ะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจอดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่หนึ่งค่ะได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่ากรณีที่มีคนโพสต์ข่าวใน เฟซบุ๊ก ว่าฮุนเซนจะล้อมรั้วที่ปราสาทตาควายนั้นตนอยากให้มองย้อนกลับไปว่าตอนที่เราปะทะกับกัมพูชาช่วงห้าวันนั้นก่อนที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์จะโทรมาบอกให้หยุดยิงแล้วเกิดการประชุมที่มาเลเซียในที่ประชุมวันนั้นมีการตกลงกันว่าให้หยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขตอนเที่ยงคืนไทยปฏิบัติตามเงื่อนไขหยุดยิงแต่กัมพูชาละเมิดเราก่อนพอมาถึงวันนี้ข้อตกลงก็ยังอยู่แม้จะมีการเซ็นสัญญาใหม่แล้วภาพในวันนี้ก็คือการถอนกำลังและถอนอาวุธแต่ฝ่ายกัมพูชากลับเพิ่มกำลังพลค่ะดังนั้นประเด็นข่าวที่บอกว่าฮุนเซนจะสร้างรั้วล้อมปราสาทตาควายนั้นถ้าหากมีการสร้างเมื่อไหร่ถือว่าผิดข้อตกลงทันทีถ้าหากมีการละเมิดแบบนั้นไทยสามารถประกาศยกเลิกปฏิญญาสันติภาพได้หรือ จี บี ซี สิบสาม ข้อรวมถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และก็ สี่สิบสี่ ค่ะถือว่าฮุนเซนละเมิดซึ่งเป็นผลดีกับประเทศไทยถ้าหากนายกกล้าที่จะยกเลิกแต่ถ้าเลือกการเจรจาก็เสร็จฮุนเซนอีกเพราะเขาไม่สนใจอยู่แล้วค่ะส่วนกรณีที่รองนัดค่ะรองแม่ทัพภาคที่สองบอกว่าปราสาทตาควายไม่ได้โดนยึดเราไม่ได้เสียตาควายแต่เสียการควบคุมความหมายคืออะไรแตกต่างกันอย่างไรนั้นพลเอกรังสีกล่าวว่าในตอนนั้นเราหยุดยิงตอนเที่ยงคืนตามเงื่อนไขแต่กัมพูชาไม่หยุดเลยมีการขึ้นมาบนเนินสาม ห้าสิบ ซึ่งเป็นเนินสูงข่มทางทหารคืนนั้นเรารบกันถึงตีสามเพราะกัมพูชาเพิ่มกำลังมาเรื่อยๆค่ะคำว่าเสียการควบคุมคือกัมพูชาอยู่ในพื้นที่สูงข่มกว่าเราค่ะแต่ถามว่าจะเอาคืนได้ไหมก็ไม่ยากเพราะแสนยานุภาพทางทหารของเราเหนือกว่ากัมพูชาเชื่อว่าหากเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นอีกครั้งภายใน สิบห้า นาทีทหารกัมพูชาบนปราสาทตาควายไม่เหลือแน่นอนค่ะเพราะเป็นจุดเสี่ยงนะเป้านิ่งชัดเจนเหมือนตอนนี้เขาเล่นสงครามจิตวิทยากับเราฉะนั้นเราเอาคืนได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนหากจะใช้การเจรจาตนมองว่าเป็นเรื่องที่ลำบากค่ะเพราะกัมพูชาไม่เคยเคารพการเจรจาเลยสักครั้งถ้าจะเล่นกับฮุนเซนเราต้องทุบหรือต่อยก่อนค่อยเจรจาเพราะเป็นคนไม่มีสัจจะเป็นคนเอาแต่ได้ถ้าจะเล่นกับคนแบบนี้ต้องใช้วิธีการแบบนี้ค่ะโดยพื้นที่ปราสาทตาควายค่ะมีการวางทุ่นระเบิดไว้อันที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเราเจอทั้งปฏิญญาสันติภาพและก็ข้อตกลง จี บี ซี ทั้งหมดคือโซ่มาล็อกขาเรานั่นเองค่ะขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สี่พฤศจิกายนค่ะเพจการทูตและการทหารได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นปราสาทตาควายเอาไว้ค่ะโดยระบุว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไทยเรายึดปราสาทตาควายคืนมาไม่ได้ก่อนหน้านี้ผมมองว่าเกิดจากไทยเรากำหนดเงื่อนไขมัดมือตัวเองมากเกินไปจนเสียเปรียบไปหมดแน่นอนว่าในด้านภูมิประเทศนะไทยเราก็เสียเปรียบอยู่แล้วเพราะกัมพูชาสร้างที่มั่นอยู่บนที่สูงกว่าแถมยังมีการวางทุ่นระเบิดเอาไว้อีกอย่างไรก็ตามค่ะปัจจัยเหล่านี้ไทยเราสามารถชดเชยด้วยการใช้อาวุธหนักไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือการทิ้งระเบิดทางอากาศปูพรมเคลียร์พื้นที่เปิดทางให้ทหารราบที่จะเข้าตีก่อนได้แต่เราก็ดันไปตั้งเงื่อนไขไว้อีกว่าต้องไม่ทำให้โบราณสถานเสียหายแถมดันตีความคำว่าเสียหายไว้กว้างมากอย่าว่าแต่จะยิงปืนใหญ่หรือทิ้งระเบิดใส่ตัวปราสาทเลยแค่จะใช้ปืนเล็กยิงตอบโต้กับทหารกัมพูชาที่ตั้งบังเกอร์อยู่ในปราสาทยังต้องระวังแล้วระวังอีกค่ะถ้าไทยเราจะตั้งเงื่อนไขมัดมือตัวเองขนาดนี้สุดท้ายทหารไทยอาจไม่มีทางเลือกต้องใช้คลื่นมนุษย์ติดดาบปลายปืนบันไซชาร์จเข้าไปตะลุมบอลกับทหารกัมพูชาอย่างเดียวถึงจะยึดปราสาทตาควายคืนมาได้แบบที่โบราณสถานไม่เสียหายเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่รอยกระสุน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร นาโต้สักนัดก็ไม่มีนะแต่ถ้าใช้ยุทธวิธีนี้ทหารไทยคงเสียชีวิตเป็นร้อยๆนายแบบที่รองแม่ทัพภาคที่สองท่านพูดนั่นแหละครับแน่นอนว่าการสร้างภาพแล้วก็เป็นพระเอกนะถ้าสามารถทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ในกรณีที่เกิดการปะทะขึ้นแล้วก็ควรให้ความสำคัญกับเป้าหมายทางทหารเป็นลำดับแรกในเมื่อเป้าหมายของไทยเราต้องการยึดดินแดนที่ถูกกัมพูชาลุกล้ำกลับคืนมาโดยฝ่ายกัมพูชามีการใช้โบราณสถานในพื้นที่เป็นที่มั่นทางทหารและก็จะให้ทหารไทยยึดพื้นที่ให้ได้โดยห้ามไม่ให้โบราณสถานดังกล่าวเสียหายเลยแม้แต่นิดเดียวผมว่าเป็นการตั้งเงื่อนไขมัดมือตัวเองมากเกินไปค่ะเชื่อว่าต่อให้ไม่ตั้งเงื่อนไขอะไรทหารก็คงระมัดระวังเรื่องโบราณสถานอยู่แล้วค่ะเน้นย้ำว่า ผมไม่ได้ต้องการให้ใช้อาวุธหนักที่ปราสาทตาควายเพื่อความสะใจ แต่เพื่อรักษาชีวิตกำลังพลให้ไม่ต้องฝ่าสนามทุ่นระเบิด หรือต้องเข้าตีที่มั่นแข็งแรงซึ่งหน้าโดยตรง และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อยึดดินแดนไทยกลับคืนมาครับ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์